เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปี โดยเริ่มที่เรา วันนี้ 25 เมษายน 2568 สวัสดีครับ เอกลักษณ์อีกข้อหนึ่งของพวกเราประเทศไทยและคนไทยคือ ไทยนี้รักสงบ เป็นเอกลักษณ์ที่อยู่ในเพลงชาติของเราด้วยนะครับ ผมอยากให้คุณสมบัตินี้ ความรักสงบ และความสงบสันติสุข เป็นเอกลักษณ์ และเป็นคุณสมบัติของคนไทย ประเทศไทยตลอดไป พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่สงบสันติ ไม่เคยไปรุกรานใครเลยในประวัติศาสตร์ เรื่องนี้เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกเลยครับ แล้วพระพุทธศาสนาของเราก็สอนให้พวกเรามองเห็นเพื่อนมนุษย์ทุกคน เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น และเราก็จะต้องพยายามนำเรื่องนี้มาปฏิบัติให้เกิดผลจริงๆในชีวิตของเรา นี่จะเป็นฐานอันสำคัญสำหรับความสันติสุขในประเทศไทย ปัจจุบันเราเห็นอยู่แล้วครับว่ามีความแตกแยก มีความไม่ลงรอยกันในหลายๆเรื่อง ทั้งในบ้านเมืองเราเองและในโลกนี้ ท่ามกลางความแตกแยกสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ผมก็อยากขอถือโอกาสนี้พูดถึงเรื่องไทยนี้รักสงบ แต่เราจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบเรานะฮะ เราเริ่มเห็นแล้วครับว่ามีปรากฏการณ์ ถ้าพูดง่ายๆนะครับ ประเภทนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วก็มาเกะกะระรานพอสมควรเลยฮะ ก็เริ่มมีภาพมีข่าวออกมาบ้าง มันสะท้อนให้เห็นว่าพวกเราก็มีขอบเขตของเราพอสมควรนะ ไทยนี้รักสงบ ในเพลงชาติเราก็ต่อว่าแต่ถึงรบไม่ขลาด ก็แสดงให้เห็นว่าน้ำจิตน้ำใจหัวใจของคนไทยนี้รักสงบ แต่ก็ไม่ใช่ว่าใครอยากจะมากดขี่ข่มเหงรังแกเอาตามใจชอบทำกันง่ายๆทำกันแบบเนี้ยไม่ได้คนไทยไม่ยอม ก็เป็นเอกลักษณ์ของพวกเราเช่นเดียวกัน ความขัดแย้งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก มันกำลังแผ่วงกว้างมากขึ้นมากขึ้น ปัจจุบันนี้สถานการณ์ต่างๆ มันกำลังมุ่งหน้าไปสู่ทางที่เลวร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดก็จะเข้าสู่ภาวะสงคราม เคยพูดถึงเรื่องนี้แล้วบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้ก็ยังอยากขอถือโอกาสพูดเรื่องนี้อีกสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้แม้ว่าจะมีความขัดแย้งความตึงเครียด เยอะ แต่ยังอยู่ในภาวะที่ยังพอสามารถพูดอะไรบางอย่างได้ ถ้ามันมีสถานการณ์มากขึ้นกว่านี้ มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะแล้วที่คนธรรมดาจะพูดอะไรบางอย่างในเรื่องพวกนี้นะครับ ผมเห็นช่องทางนี้ว่า ยังเป็นโอกาสพอที่จะพูดอะไรได้ ก็ขอพูดสักหน่อยนะฮะ โลกเรากำลังเดินเข้าสู่ภาวะสงคราม ตอนนี้ที่เราเรียกว่าสงครามการค้าที่สหรัฐประกาศตัวเลยเป็นศัตรูกับทั่วโลกเลยนะครับ แม้กระทั่งดินแดนซึ่งไม่มีมนุษย์อยู่ มีแต่นกเพนกวิน มีแต่ตัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้อ่ะ ก็จะไปประกาศขึ้นภาษีกับนกเพนกวินพวกนั้น ทำนองนี้แหละฮะ ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่าเขากำลัง สร้างสถานการณ์ตึงเครียดต่างๆให้มันเกิดขึ้น ให้มันเกิดความวุ่นวาย แล้วในที่สุดก็จะค่อยๆนำไปสู่การเลือกข้างเลือกฝั่ง ผมเห็นข่าวแวบๆประมาณว่า ต่อไปเนี่ยถ้าจะมีการเจรจาการค้ากัน ระหว่างสองขั้ว ถ้าใครจะไปเจรจาการค้ากับสหรัฐ ถ้าจะให้สหรัฐยอมรับฟังเนี่ย จะต้องเป็นศัตรูกับเมืองจีน ถ้าใครจะไปเจรจาการค้ากับเมืองจีน จะให้เมืองจีนยอมรับ จะต้องเป็นศัตรูกับอเมริกา มันเหมือนเด็กกำลังทะเลาะกันล่ะครับ ถ้านายเป็นเพื่อนเรานะ นายต้องเกลียดไอ้หมอนั่นด้วย เพราะไอ้หมอนั่นเนี่ยเป็นศัตรูของฉัน มันจะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แหละครับ เป็นการโดนบีบบังคับให้ต้องเลือกข้าง ว่าจะอยู่ข้างใครบอกมาให้ชัดๆเลย อันนี้คือภาวะเริ่มต้นของการเข้าสู่การประกาศสงคราม ก็เหมือนกับเด็กที่กำลังเริ่มจะทะเลาะกันอย่างจริงจังมากขึ้น ก่อนที่วันใดวันหนึ่งจะยกพวกไปตีหัวกันจริงๆ ไทยนี้รักสงบ ขอให้พวกเราคนธรรมดาเนี่ยประชาชนนะฮะ มีความเข้าใจร่วมกันว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดภาวะสงครามเกิดขึ้น อะไรๆก็เป็นไปได้ ขอให้เรามีความมั่นใจที่สุดเลยนะครับ อย่าลืมเลยนะครับ เรื่องแรกเรื่องสำคัญมากๆ คือ ประเทศไทยของเรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระประมุขสูงสุดของประเทศชาติบ้านเมืองนี้ พระราชอาณาจักรไทย มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ไทย เป็นองค์พระประมุขสูงสุดของแผ่นดินนี้ ขอให้จำเรื่องนี้ใส่ใจไว้เลยนะครับ เรามีพระประมุขสูงสุด คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในภาวะวุ่นวายภาวะเกิดสงครามไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นนายกใครจะมาบริหารประเทศ แล้วแต่สถานการณ์หวังว่า สวรรค์ฟ้าดินจะจัดการคนที่เหมาะสมให้มาอยู่ในสถานการณ์นั้นๆแต่เราต้องไม่ลืมเรื่องนี้เลยครับว่าเรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นองค์พระประมุข สถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยคือศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ในภาวะวิกฤต เรื่องนี้ เราอย่าลืมเป็นอันขาด เราจึงจะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาใหญ่ต่างๆไปด้วยกันได้ นี่เป็นเรื่องแรกที่ผมอยากย้ำ พวกเราคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละครับจะช่วยอะไรได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เราจะช่วยได้เราต้องไม่ลืมเรื่องนี้ครับ เรื่องต่อมา เมื่อถ้าเราเข้าสู่ภาวะสงครามแล้วเนี่ย อะไรมันจะเกิดขึ้นเราก็ดูกันไปครับ ผมอยากบอกว่าไทยนี้รักสงบ ไทยเราไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับใครเลยในสงคราม เราไม่เป็นศัตรูกับใครเลย จำเรื่องนี้ไว้เลยนะครับจำให้ดีๆนะครับ ประเทศไทยของเราไม่เป็นคู่ขัดแย้งกับใครเลย เราไม่เป็นคู่ขัดแย้งกับใครเลย สถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าจะมีความพยายามตะล่อมไปจนถึงหลอกล่อไปจนถึงบีบบังคับ โดยทางใดทางหนึ่งเล่นการเมืองกันเนี่ยแหละครับ เพื่อบังคับให้ ประเทศนั้นจะต้องมาเป็นฝ่ายเดียวกับประเทศตนเพื่อไปเป็นศัตรูกับอีกประเทศหนึ่ง เราจะต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนว่าประเทศไทยไม่เป็นศัตรูกับใครเลย เราไม่ใช่คู่ขัดแย้งในสงครามกับใครทั้งสิ้น เรื่องนี้ท่องจำให้ขึ้นใจไว้เลยครับ จะจัดการเรื่องนี้อย่างไรดีถ้ามันเกิดขึ้น ผมยังเชื่อมั่นในฝีมือทางการทูตของประเทศไทย ตั้งแต่สมัยท่านโกษาปานมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อไหร่ที่การทูตของเรา มองเห็นผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองเป็นที่ตั้ง เมื่อนั้นเราจะไม่เป็นสองรองใครจริงๆ และผมเชื่อว่าเราทำได้นะครับ ส่วนในระดับประชาชน ผมมีความรู้สึกว่ามันคล้ายๆคล้ายๆนะฮะคล้ายๆเชียร์บอลน่ะ คนที่ชอบฝั่งนี้ก็จะเชียร์ฝั่งนี้ คนที่ชอบอีกฝั่งหนึ่งก็จะเชียร์อีกฝั่งหนึ่งทำนองนั้นนะครับ ใครจะชนะเชียร์กันไปเชียร์กันมาสนับสนุนอันนู้นสนับสนุนอันนี้ ยกอันนู้นอันนี้มาอ้างสารพัดอะไรนะครับ ให้เราตระหนักว่า ในช่วงสงครามเนี่ย ไม่มีใครเขาเปิดไพ่ตายกันง่ายๆนะฮะ ข้อมูลหลายอย่างเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความลับขั้นสุดยอดเลย จะมีแค่ไม่กี่คนที่รู้จริงๆ สิ่งที่ออกมาให้ประชาชนได้รับรู้ หลายครั้งเนี่ยมันจงใจปล่อยให้ประชาชนรู้เพื่อจุดประสงค์บางอย่างด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าอยากจะเชียร์ใครเนี่ยก็เชียร์กันไปสนุกสนุกเหมือนเชียร์บอลเนี่ยผมก็ว่าก็คงประมาณนั้นก็พอไหวนะครับ แต่อย่าทำให้ประเทศไทยกลายเป็นคู่ขัดแย้งของใครเลย เราไม่ใช่คู่ขัดแย้งนะครับ ขอให้มีขอบเขต ขอให้เห็นว่าอย่าลากประเทศไทยไปเป็นคู่ขัดแย้งกับใคร ผมไม่รู้นะครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยใครจะชนะ สำหรับผมผมมีความเห็นไปในทำนองที่ไม่มีใครชนะ และเจ็บหนักทุกฝ่ายที่เข้าร่วมตีกันในสงครามครั้งนี้ คนที่ไม่ไปร่วมตีกันในสงครามครั้งนี้เนี่ยก็เจ็บด้วยนะครับ ทุกคนเจ็บหมด เจ็บมากเจ็บน้อยเนี่ยแตกต่างกัน แต่ใครที่เข้าร่วมวงตีหัวกันในสงครามครั้งนี้เจ็บหนักมากๆ แล้วตอนปลายเท่าที่ผมดูโดยรวมนะฮะไม่มีใครชนะเลย เจ็บหนักสาหัสทุกฝ่าย อันนี้แล้วแต่สำนักไหนจะวิเคราะห์กันนะครับ ของผมผมมองในลักษณะนี้นะฮะ หลังจากนั้นใครจะฟื้นตัวได้เร็วกว่ากัน นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง หลังจากนั้นจะมีการเจรจา เพื่อหาทางอยู่ร่วมกันต่อไปให้ได้ในโลกใบนี้อย่างไร นั่นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง หลังจากนั้นประเทศไทยของเราจะฟื้นตัวกลับมาอย่างไร เพื่อให้เรายืนมั่นอย่างเข้มแข็งได้ ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ที่ท้าทายพวกเรามากๆอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเราไม่ลืมเป้าหมายของเรานะครับ เรามีเป้าหมายที่จะต้องทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองของเรานี้ สมบูรณ์พร้อมที่สุดในทุกด้าน เหมาะสมที่สุดที่จะรองรับเป็นที่ตั้งของพระพุทธศาสนาอย่างสมเกียรติ สมศักดิ์ศรี มีประสิทธิภาพสูงสุด นี่คือเป้าหมายของพวกเรา เมื่อผ่านเหตุการณ์วุ่นวายไปแล้วเนี่ย เป้าหมายนี้ชัดเจน เราจึงจะสามารถกอบกู้ประเทศชาติให้ขึ้นมาเข้มแข็งได้ อย่างมีเป้าหมาย มีทิศทางที่ชัดเจน ไทยนี้รักสงบ เมื่อไหร่ที่เกิดเหตุการณ์สงครามเกิดขึ้น ขอให้จำไว้ว่า 1. เรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นพระประมุขสูงสุดของประเทศไทยของเรา เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดิน 2. ไทยนี้รักสงบ เราไม่เป็นคู่ขัดแย้งกับใครเลยในสงครามนี้ เราไม่เป็นคู่ขัดแย้งกับใครเลยในสงครามนี้ ที่เราคุยกันวันนี้เป็นแนวทางที่เป็นรูปธรรมมากแล้ว ในการปฏิบัติตัวหรือนำไปใช้ปรับใช้ได้ในระดับประชาชนโดยทั่วๆไป ซึ่งจะเป็นประโยชน์จะดีมากกับประเทศชาติบ้านเมืองของพวกเรา วันนี้ขอถือโอกาสคุยเรื่องนี้ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ